สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ Paradorn Tag Shinjuku Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองซ่อมไอตัว หินเจียตัว Delton ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บไว้เป็นเวลานาน มีคนมาแนะนำว่าอาจจะ เสีย นะครับ ตรงด้านใน นะครับ เดี๋ยวต้องมาแกะดูว่ามันไปติดไปขัดอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อแบตเตอรี่มาใหม่แล้วนะฮะ ไฟ นะครับเต็มอยู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูปัญหาเดิมที่มันไม่หมุนนะฮะ นี่ครับ กดสวิตช์แล้วนะฮะ ก็ยังไม่หมุนนะครับ น่าจะมีไปติดขัดอะไรด้านในเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอด ประกอบแล้วก็ลองเช็คด้านใน ก็อันดับแรกนะครับ ก็คือต้อง คลายโบลต์นะครับ ของตัวเครื่องออกทั้งหมด นะครับ ตรงหัวด้านบนนี่มันจะมีประมาณสี่จุด นะครับสี่ แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปคลายออกด้วยกันนะครับ แล้วก็มาดูว่ากันข้างในว่า อันไหนที่มันทำให้มันฝืดแล้วทำให้ไม่ติดนะครับ
ผมเริ่มจากไขตัวบนก่อน โอเค
อันนี้ข้างในก็หมุนดีนะครับ หมุนลื่นปื๊ดดีไม่น่ามีประเด็น นะครับข้างในเขาก็อัดจระบีได้ อย่างดีนะครับ ด้านใน โอเคเดี๋ยวมาไล่ตรงกลางนี้ดู โอ้อันนี้แน่เลยฮะอันนี้มันฝืด ฝืดนิดนึงน่าจะปัญหาตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาถอด ด้านในตรงนี้ดู
ตัวนี้มันเฟื่อยค่อนข้างเฟื่อย ผมอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งในล้านชิ้นนะที่มีปัญหา
เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ ก็คือผม ทำการเช็ดทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเพิ่ม อันนี้มันก็ยังหมุนดีๆอยู่นะ เดี๋ยวมาลองใช้กระดาษทรายนะครับ มาขัด ข้างในรูนี้ดูนะครับว่า เผื่อมันเจอพวก ไอ้ อะไรที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ พวกครีบอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กพวกพลาสติกอะไรนะ หลังจากที่ซ่อมก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูครับ โอเค แสดงว่าเป็นที่ตัว ตัวแกนด้านในกลมๆตรงนั้นนะมันฝืดนะครับ ใช้กระดาษทรายขัด นะครับ ก็กลับมาใช้งานได้แล้ว โอเค ถือว่าโอเคเลยครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของผมในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ